ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อ่าแอดบ่ทันได้ลงแนวทางเด้อค่ะแอดขอเอาสูตรอ่าประกบคู่พร้อมวิธีทำลงให้พี่น้องก่อน อันนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างแม่นๆนะคะ เข้าต่อกันมาสามงวดแล้วสถิติระยะสั้นเด้อพี่น้อง อ่าซึ่งแอดเฮ็ดควบคู่ไป เทียบไปเรื่อยๆทุกงวด ทุกงวดเนาะค่ะ เป็นสูตรระยะสั้น จะพัฒนาขึ้นไปสู่การคำนวณแนวทางลงนะคะ เพราะว่าแนวอ่า แอด บ่สามารถจะออกไปทำคลิปข้างนอกได้เนาะพี่น้อง ซึ่งเฮามีสูตรหลายอยู่แล้วแอดจะผันเอาวิธีทำ อ่าสูตรคำนวณต่างๆลงเนาะค่ะ เพื่อมาฝากพี่ตอนน้อง ถ้าสูตรได้เข้าเดินต่อกะ ดีใจนำพี่นำน้องถ้าสูตรได้หลุดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะคะ อ่ามื้อนี้แอดจะเอาคลิปที่สองนี่จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาก็คือ ชนแล้วมาเนาะค่ะ กะ ก่อนจะเข้าไปสู่แนวทางเนาะแอดขอฝากคำเตือนของทางช่องเฮาไว้ก่อนนะคะ ถ้าจะมีเสียงคนหน่อยเข้าไปนำแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่ามีหลานหน่อยอยู่นำเนาะค่ะ หลานหน่อย น้อยๆอยู่พี่น้องได้เดือนกว่าเนาะอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปอยู่คลิปแรกเนาะ สี่แอกหาแอกอยู่ค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ค่ะ คำเตือนเนาะค่ะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่คือคำเตือนของทางช่องเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ค่ะ ไปสู่อ่า แอดประทันเขียน สูตรหนึ่งสูตรสองเนาะค่ะพี่น้องนะคะจังบ่หลงเนาะค่ะเวลาคำนวณสูตรของมันมันมีให้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเป็นสูตรหนึ่งง่ายๆอย่างสี่ดีกว่านะคะ เอาสาเบิงก่อนเด้อพี่น้องโฟกัสไปที่แนวทางก่อนนะคะ สถานที่ความพร้อมของ อ่า การทำงานเฮาก็จังซี่ล่ะค่ะ บ้านๆอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะ โฟกัสไปที่แนวทางเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ งวดแรกเนาะค่ะพี่น้อง อ่าคำนวณได้อยู่ที่ สามกับสี่เนาะค่ะหลักหน่วยล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ถ้ามันจะลบไปขึ้นบนบ้างก็คือก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นสูตรระยะสั้น ใส่งานจริงนะคะแต่แอดบ่ได้เอาลงช่องเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าประกบกันหลายๆสูตรจังซี่นะคะเฮ็ดขึ้นมาไว้แล้วก็ สูตรใดที่มันเดิน มันเด่นมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะจับสูตรเลือกสูตรผิดถูกแค่นั้นพี่น้อง ถ้าถามว่าแนวทางอ่าผลออกมาแล้วงวดนั้นงวดนี้เข้าทุกงวดละค่ะขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสูตรมาลงถูกสูตรบ่ นะคะเพราะว่าช่องเฮามันเป็นช่องเฮ็ดแนวทางอยู่แล้วพี่น้อง เฮาจับสูตรเลือกสูตรนั้นๆถูกบ่นะคะแต่หลังจากที่ผลออกแล้ว ก็ถือทุกงวดละค่ะเพราะว่าสูตรมันหลาย นะคะสูตรมันหลายค่ะงวดแรกเฮ็ดได้สามกับสี่หลักหน่วยล่างนะคะ เข่าอยู่ที่สามนะคะพี่น้องนี่เด้อค่ะ งวดแรก ได้ที่สามเนาะค่ะ ค่ะงวดที่สองได้แปดกับเก้าเข้าที่เจ็ดเก้าพี่น้อง เก้ามาที่หลักหน่วยล่างนะคะ งวดที่สองเนาะค่ะ งวดที่สามก็คืองวดที่แล้วนะคะ อ่าแอดเฮ็ดได้เจ็ดกับแปดกอดกันเลยพี่น้องมานำกันเลยเจ็ดกับแปดนะคะหลักหน่วยล่างเข้าที่แปดนะคะ แอด อ่า มีวิธีทำให้พร้อมนะคะพี่น้องคะ มีวิธีทำให้เบิ้งพร้อมนะคะเสร็จแล้วแอดจะประกบให้เบิ้งว่ามันชนกันที่ตัวใดนะคะ งวดที่แล้ว ชนกันเนาะค่ะ งวดนี้กะชนกันอีกพี่น้องเบิ้งคลิปให้จบเด้อค่ะส่วนจะชนที่ตัวใด จังไปเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ วิธีทำเนาะค่ะวิธีทำ หลักหน่วย บวกหลักสิบบนเนาะค่ะหลักหน่วยก็คือหกหลักสิบก็คือสองนะคะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกที่สี่คงที่นะคะหกบวกสองได้แปดนะคะได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองเนาะค่ะ สิบสอง บวกเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็คือสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้ได้สองกับสามเนาะค่ะ ค่ะไปลงเลยนะคะ ก็ขอให้เดินต่อเด้อนะคะให้ มีโอกาสได้พาพี่พาน้องไปสู่แนวทางที่ อ่าได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้สองกับสามเนาะค่ะ จะมาให้เห็นบ่พี่น้องนะคะ รอผลเนาะค่ะ ค่ะไปสู่สูตรที่สองนะคะเดี๋ยวแอดจะประกบให้ว่าชนบ่เนาะค่ะ ชนที่ตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ค่ะ หลักหน่วยล่างแม่นๆสูตรสองเนาะค่ะ อันนี้สูตรสองเด้อค่ะ ชนแล้วมาพี่น้องนะคะ ค่ะ งวดแรกนะคะแอดเฮดได้สองสามแปดนะคะ เข้าที่สามหน่วยล่างนะคะ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งเนาะค่ะ เป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ งวดที่สองเฮ็ดได้แปดเก้าสี่พี่น้องนะคะ เข้าที่เจ็ดเก้าเข้าที่เก้าค่ะ ได้งวดที่สองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ งวดที่สามคืองวดที่แล้วเนาะค่ะที่ออกสองหกสองเจ็ดแปดแอดเฮ็ดได้สองสามแปดเข้าที่แปดเจ็ดแปดคือหลักหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามงวดติดเป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปดูวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ ต่อไปนี้แอดจะเอาสูตรจังซี่นะคะแอดจะเอาเน้นๆมาลงให้พี่น้องเนาะค่ะ สูตรที่เดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรที่เดินอ่าส่วนมันจะหลุดบ้างมันก็เป็นแนวทางของสูตรมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ ส่วนวิธีทำเนาะค่ะสูตรนี้เนาะค่ะ หลักหน่วยบนคือหกเนาะค่ะ บวกกันสามครั้งเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งสองสามหกสามสิบแปดเนาะค่ะแปด แปดบวกสามเลยเด้อค่ะพี่น้องคงที่แปดบวกสามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนาะค่ะได้หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองบวกห้าได้เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะจะมีมาให้เห็นบ่งวดนี้หลักหน่วยล่างได้หนึ่งสองเจ็ดนะคะจะมีมาให้เห็นบ่นะคะเอาไปลงเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งสองเจ็ดค่ะ รอผลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอดเอามาลงงวดหนึ่งสี่หกเจ็ดเนาะค่ะเอามาลงงวดแรกนะคะเอามาลงงวดแรกแล้วแอดจะประกบกันกับสูตรนี้นะคะชนชนกันแล้วก็มาพี่น้องนะคะต่อกันมาสามงวดติดนะคะสามงวดติดนะคะอุปกรณ์กับว่าท่านได้พร้อมพ่อปันไดดอกค่ะพี่น้องโฟกัสไปที่แนวทางก่อนเนาะค่ะก่อนจะนับหกนับหาเราก็ต้องนับหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะงวดแรกนะคะสูตรที่หนึ่งเอาสลับสูตรพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้องเนาะนะคะ หน่วยล่างเนาะค่ะล่มพี่น้องล่ม นะคะ หน่วยล่างแม่นๆนะคะจะเดินให้ต่อบ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าสูตรที่หนึ่งได้สามกับสี่เนาะค่ะ สูตรสองได้สองสามสี่ชนกันที่สาม มาที่สี่สามพี่น้องหลักหน่วยตัวอยู่ข้างหลังนี่เอิ้นหลักหน่วยเนาะค่ะ ถูกงวดที่หนึ่งเนาะค่ะงวดที่สองเนาะค่ะแอดเห็ดสูตรที่หนึ่งได้แปดกับเก้า สูตรที่สองได้แปดเก้าสี่ ชนกันที่เก้าเข้าที่เจ็ดเก้าถูกเป็นงวดที่สองเนาะค่ะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะค่ะสูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปด สูตรสองได้สองสามแปดชนกันที่แปดเข้าที่เจ็ดแปดล่างพี่น้อง ค่ะชนกันที่แปดเข้าที่เจ็ดแปดล่างเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งได้สองกับสามค่ะพี่น้อง อ่าสูตรที่สองได้หนึ่งสองเจ็ด ชนกันที่สอง จะมาให้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ชนกันที่สองล่อผลเนาะ แอดลงไหงวดนี้เป็นงวดแรก อ่า สูตรนี่ใช้งานจริงเนาะค่ะพี่น้องใช้งานจริง นะคะแต่มันเป็นสูตรระยะสั้นเนาะค่ะ นะคะ อ่าเป็นสูตรระยะสั้นหลักหน่วยล่างแม่นๆนะคะชนแล้วมา งวดนี้ชนกันอยู่ที่สองจะไม่เห็นบอนะคะ กะไปตามกันต่อเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้กะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมาติดตามแอดเนาะค่ะซอยแอดเปิดการมองเห็นขอให้พี่น้องอ่าโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดลงลงไปเด้อนะคะพี่น้องค่ะ อ่าสถานที่เฮาก็คือแอดอยู่ไห้อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะก็จะบ่อำนวยปันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ